โรซ่าเข้าครัววันนี้เราจะมาทำขนมปังกระเทียมกันนะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีแค่นี้เลยค่ะ เราก็จะใส่กระเทียมกับ prezzemolo หรือว่าผักชีฝรั่งนะคะ สับให้ละเอียดละเอียดเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเนยนะคะ เราใส่เนยเพื่อความหอมนะคะ เราก็จะทำด้วยการที่เราจะใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะคนๆเขาค่ะ ชอบมากก็ใส่มากนะคะ ชอบน้อยก็ใส่น้อย เราก็ชอบมากพอสมควรเราก็จะใส่ไปเยอะหน่อยนึง เสร็จแล้วเราก็จะมาทาขนมปังกระเทียมของเรา แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะวางไปค่ะ อันไหนที่ทาแล้ว เราก็จะวางไปแบบนี้ค่ะ เราชอบให้มีกลิ่นหอมของกระเทียมเยอะๆ กับ prezzemolo มันอร่อยมากนะคะทุกคน มีใครทำเหมือนเราไหม หรือว่ามีวิธีการทำยังไงบอกกันมาได้นะคะ เราก็จะทำของเราแบบนี้ค่ะ ก็วางไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เนี่ยเราก็จะได้ความหอมของเนย และก็กระเทียมของเรา Prezzemolo อีก Prezzemolo ก็คือผักชี ผักชีของฝรั่งนะคะ ทำกินเองค่ะที่บ้านจุกๆไปเลยค่ะ ถ้าเราไปที่ร้าน เขาก็จะใส่นิดเดียวนะคะ แค่พอปะแล่มปะแล่ม เขาไม่ใส่เยอะเหมือนเรานะคะ ทำไปคุยไปเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำเรียบร้อยพร้อมที่จะเข้าเตาอบแล้วนะคะทุกคน เราก็จะเอาเข้าเตาอบที่เราวอร์มไว้เรียบร้อย แล้วเราก็ใช้ไฟประมาณ 150 องศานะคะ ในการที่เราจะอบขนมปัง เรียบร้อยแล้วนะคะ ปังกระเทียมของเราก็ออกมาหน้าตาน่ากินไหมคะทุกคน ใช้เวลาไม่นานค่ะ เราก็พร้อมที่จะรับประทานแล้วค่ะ มาค่ะทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ